เจริญพร วันนี้มหาจะพาทุกท่านมาที่วัดทิพยรัตน์นิมิตรหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดบ้านจิก จังหวัดอุดรธานี อยู่ในตัวอำเภอ เมื่อเราเดินเข้ามาเราจะได้พบกับ บริเวณ ใส่บาตรด้านหน้าก็จะเป็นศาลาอเนกประสงค์ แล้วก็เป็นบริเวณใส่บาตรของญาติโยม เราจะเดินต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินต่อไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณวัด เมื่อเดินเข้ามาท่านก็จะได้พบกับ อุโบสถหลังใหญ่ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ภายในวัด บรรยากาศในยามเย็น ก็จะเย็นสบาย ก็จะพาทุกท่านเดินดูรอบๆ เป็นวงกลมว่าจากทางด้านหน้าวัดมาจนถึง ด้านหน้าอุโบสถ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินไปเรื่อยๆ บริเวณรอบๆอุโบสถก็จะเป็นศาลาลาย บริเวณรอบๆอุโบสถ ข้างล่างอุโบสถนั้นจะเป็นบ่อน้ำ ซึ่งจะมี เป็นบ่อน้ำอยู่ด้านล่าง บรรยากาศหน้าอุโบสถยามเย็น สวยงามมากอุโบสถหลวงปู่ถินท่านได้ เป็นผู้สร้างไว้ ก่อนที่จะมรณภาพ จะพาทุกท่านเดินไปที่ วิหารพระนาคปรก เป็นพระนาคปรก ที่สวยองค์หนึ่ง นี่คือพระนาคปกที่ทำจากหินทราย แกะสลักจากหินทราย สวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินไป สู่ ศาลาการประเรียน สะอาดสะอ้านดีมาก บ่งบอกถึงความเอาใจใส่ของท่านเจ้าอาวาสและก็พระเณรภายในวัด ร่มรื่นสะอาดสะอ้านดี นี่ก็จะเป็นศาลาการประเรียนศาลาสถิตธรรมวิสุทธิถินทิตะธัมโม สร้างเมื่อปีสองห้าห้าแปด ตอนฉลองก็ได้เคย มาร่วมงานฉลอง ตรงนี้ก็จะเป็นโรงครัวแล้วก็เป็นที่อยู่ของ คณะคุณแม่ชี โรงครัวกลาง พาทุกท่านไปชม เจดีย์ บริเวณเจดีย์ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของคณะแม่ชีทั้งหมด มีการปลูกผักไว้ จะมีหนองน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้ เลี้ยวซ้ายกันไปเลย อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์ ของหลวงปู่ มีสิงห์ใหญ่สองตัว โอ้ สวยงามมาก สิงห์ใหญ่ เจดีย์หลวงปู่ ในยามเย็นสวยงามมากท้องฟ้า มีช้างใหญ่สองตัว ช้างใหญ่ทำได้เหมือนมากช้าง เจดีย์นี้เป็นเจดีย์บุรพาจารย์ที่สวยมากองค์หนึ่งนะที่อาตมาเคย
ก็จะเป็นสวนรอบๆเจดีย์
ไปดูไปชมมา นี่จะเป็นเสาอโศกที่ตั้งอยู่ด้านหน้าเจดีย์จะมีอยู่สองเสานะ ตรงนี้ท่านก็จะตกแต่งสวนบริเวณรอบๆเจดีย์อย่างสวยงาม ดูรอบๆก็จะมีความร่มรื่น ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ประชุมเพลิง ของหลวงปู่ถินทิตธรรมโมอดีตเจ้าวาดวัดบ้านจิกนะ ก็จะทำมณฑปไว้ แล้วก็มี รูปเหมือนองค์หลวงปู่ประดิษฐานไว้ให้ญาติโยมได้กราบไหว้อีกด้วย ตรงนี้ท่านก็กำลังจะปลูกต้นไม้นะ กำลังปลูกต้นไม้ จะพาทุกท่านมาดูมณฑปพระกลางน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นสระบัว ประดิษฐาน พระปางลีลา จะพาทุกท่านเดินมาดูบริเวณมณฑป พระกลางน้ำ ขวามือก็จะเป็นมณฑป พระปางลีลา ตรงไปก็จะเป็นร้านกาแฟของทางวัดนะ เราจะพามาดูมณฑปก่อน ขวามือก็จะเป็น มณฑป พระปางลีลา ให้ญาติโยมได้มากราบไหว้เสร็จแล้วก็ มาชิมกาแฟอยู่ที่ร้านกาแฟของทางวัดได้ อ้าว ร้านปิดซะแล้ว เลยไม่ได้ฉันเลย ซึ่งปัจจัยจากร้านกาแฟก็จะมาทำนุบำรุงในวัดนะ อ้าว เจ้าวาดมา เจ้าวาดมา คณะเสบียงบุญนะเนี่ย คณะเสบียงบุญอุดร อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ เออ ยังอีกหลายส่วน เออ อันนี้ออกช่องมหาพาเลาะนะ YouTube พาทุกท่านมาเดินชมบริเวณที่ตกแต่งสวนภายในวัดสวยงามมาก แล้วเราจะเจออะไรมาชม มีจระเข้ด้วย อ๋อจระเข้สี ก่อนเดินทางกลับพาทุกท่านมากราบ แล้วก็สนทนาธรรมกับหลวงพ่อพระครูวิเทศธรรมานุศาสตร์ หรือหลวงพ่อหมุนเจ้าอาวาสวัดบ้านจิก อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี หลวงพ่อท่านเป็นพระนักพัฒนาแล้วก็เป็นพระนักเผยแผ่ ซึ่งท่านมี วัดอยู่ที่ต่างประเทศ หลายวัดนะทั้งที่เกาหลีทั้งที่ประเทศออสเตรเลียก็มี แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นก็มี ท้ายแห่งคลิปนี้ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาตมาด้วยนะ